สวัสดีครับ เข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้เรามาเก็บถั่วนะครับ เรามาเก็บถั่วฝักยาวนะครับ วันนี้ออเดอร์อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ โลนะครับ เก็บทุกวันนะครับ เป็นถั่วพันเนื้อนะครับ ตาสอนแดงนะครับ อ่า สวยๆเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ อ่า เก็บแล้วนะครับ เก็บแล้วแล้วก็ได้ยกมาใส่รถเข็นแล้วนะครับ รถเข็นแล้ว อ่า นี่ครับ ผลผลิตถั่วฝักยาวของเราสวยๆเลยครับ นี่ เก็บทุกวันนะครับ เก็บทุกวัน เก็บทุกวันครับ นี่ เก็บทุกวันนะครับ เราจะไม่เว้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วยนะครับ อ่า การค้าการขายก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บเว้นวันนี่ถั่วเราจะออกเยอะนะครับ ก็จะขายยากนะครับ ก็จะขายยากก็อาศัยว่าเราเก็บทุกวันนะครับ เก็บทุกวันวันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณสักสี่สิบโลนะครับ สามสิบสี่สิบโลนะครับ ก็ อ่า ก็พอดีนะครับ พอดีขายนะครับ พอดีขาย พอดีขายนี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ฝักโตๆพันธุ์ที่พันธุ์ก็คืออ่าถั่วฝักยาวพันเนื้อนะครับ ตาสอนแดงนะครับ ถั่วฝักยาว อ่า พันเนื้อนะครับ ตาสอนแดงนะครับ นี่ ออกลูกดกนะครับ ยาวสีสวยนะครับ สีสวย นี่ครับ น้ำหนักดีนะครับ ออกต่อเนื่องนะครับ ออกต่อเนื่องครับผม ไม่ได้ออก อ่า แล้วก็เว้นหายไปเลยนะครับ แล้วค่อยมาออกอีกไม่ใช่นะครับ ก็คือเขาให้ผลผลิตเราอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับออเดอร์วันนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ถั่วฝักยาวสวยๆนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ